ทำไมอ่ะไม่อร่อยเหรอ
เหมือนคุณกินอะไรที่แบบ เฮ้ย
มันคืออะไร
สุขภาพไปหรือเปล่า สุขภาพไปหรือเปล่า
ถ้ามองว่าเอ้ยนี่มันสุขภาพ ก็สามารถที่จะกินได้เรื่อยๆนะ ถ้าไม่ติดรสชาตินะ แต่ก็ <laughs> คืออะไรวะ
เจมไม่ไหว เจมไม่ไหวจริง
มันไม่ใช่แค่ความเปรี้ยว
วันนี้บอกไม่ถูก
เบื่อ เบื่อ เบื่อ
ใครยอมลงใครยอมลง
ใครบิวเพื่อน
จะลงเข้ามา
อืมกินประมาณนั้นก่อนนู้นอ่ะ
แต่ให้กินสุด
ทีพี่ตดทีพี่ตด
ขอโทษขอโทษ
อืม
ที
เหนียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ PaiYa Family กันอีกครั้งนะคะพี่ วันนี้ค่ะตรงหน้าเราพี่ฝน
เยอะเลยอร่อย
เยอะเลยอร่อยด้วยใช่ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวในเรื่องของอาหารสุขภาพหนึ่งอย่างค่ะที่เพื่อนๆพูดถึงกันบ่อยมาก ก็คือ Greek Yogurt ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกนะว่า Greek Yogurt ต่างกับโยเกิร์ตธรรมดายังไงนะคะ คือกรีกโยเกิร์ตนะคะพี่ฝนมันต้องใช้ปริมาณการผลิตที่มากกว่า
อ๋อเหรอ
ใช้ปริมาณนมมากกว่า เพราะมันจะมีการกรองเอาเวย์แล้วก็ส่วนที่เป็นของเหลวออกไปก่อน
อ๋อ
เพื่อให้ได้โยเกิร์ตที่เข้มข้น เพราะฉะนั้นคุณค่าทางอาหารของกรีกโยเกิร์ตเนี่ยก็จะได้รับการยอมรับว่า เหมือนให้คุณค่าทางอาหารมากกว่า ให้โปรไบโอติกให้จุลินทรีย์ที่ดีมากกว่า
โอเค
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโยเกิร์ตทั่วๆไปที่มันจะมีการใส่สารเติมเต็มเข้าไป แล้วก็พวกรสชาติด้วย
มันก็จะได้น้ำตาลใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นพวกนี้ส่วนมากจะเป็นรสชาติที่เป็นรสชาติ original บางยี่ห้อคือไม่หวานเลย เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะ ที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือเลือกมาแล้ว หาซื้อได้ง่าย
โอเค
แล้วก็เป็นกรีกโยเกิร์ตทั้งหมด 5 รูปแบบนะคะ และในผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราจะลองค่ะพี่ฝนก็คือ
จากด้านซ้ายไปเลยแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ยี่ห้อแรกเลยค่ะ M
Ambrosial
Ambrosial
เขาจะรู้ว่า skill ภาษาอังกฤษดีมากนะคะ Ambrosial นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหลวนิดนึง เป็น to go กินได้เลย กินง่ายหน่อย ก็คือเหมือนน่าจะซดยกซดยกซดได้เลย
อารมณ์แบบนมเปรี้ยวแบบข้นๆนะ
ใช่นะคะ ตัวนี้ราคา 59 บาทค่ะ
ปริมาณ 230 กรัม
ใช่ค่ะ
ไปหาต่อหน่วยเอาเองแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ ยี่ห้ออีกหนึ่งยี่ห้อค่ะพี่ ก็คือโชบานี่กรีกโยเกิร์ต ตัวนี้ปริมาณเท่าไหร่คะ
170 กรัม
170 กรัมนะคะ โชบานี่เนี่ยอยู่ที่ราคา 71 บาท ถือว่าโอเคนะ
ใช่ใช่
แต่เนื้อตัวนี้จะดูเป็นแบบเคิร์ดๆนิดนึงเราตักเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยหนูว่าเนี่ยคนเห็นเยอะสุดบ่อยสุด
ใช่
ก็น่าจะหาซื้อง่ายสุดอะ
ถูก
นะคะ ยี่ห้อ Farmers
ใช่แรกๆคิดว่าเป็นยี่ห้อกรีกโยเกิร์ต <laughs> เพราะ ตัวกรีกใหญ่จัง
เขียนคำว่า Greek style
ใช่ใช่
เป็น farmers นะคะ Greek style นะคะอันนี้ก็จะมีหลายไซส์มากหนูเห็นอันนี้ไซส์กลาง
เออ ใช่
แต่ตอนที่โมซื้อเนี่ยโมซื้อประมาณไซส์เล็กพี่
ถูกต้อง
ไซส์เล็กเนี่ยอยู่ที่ 69 บาท
200 กรัม
200 กรัม
อืม
ต่อไปค่ะยี่ห้อที่ 4 ค่ะคือ Pascual อันนี้ของเยอรมัน
อืม
นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 125 กรัม ราคาอยู่ที่ 30 บาท
โอ้
อันจริงๆมันเป็นไซส์ที่แบบคุ้นชินเล็กๆน่ารัก
ใช่กินต่อคนได้เลย
อันจริงหนูก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ยนี่ชิมครั้งแรก
ไม่เคยเหมือนกัน
น่าจะชิมครั้งแรกกับ
ทุกอย่างทุกอย่าง
เลยนะคะ และอันสุดท้ายเนี่ยอันนี้คือเล็กสุดที่เขามี
อ๋อเหรอนี่
จริงหนูพยายามหาที่เล็กกว่านี้แล้ว ชื่อคาโรไลน์
อ๋อ
นะคะ 500 กรัมหรือครึ่งกิโล
ใหญ่มาก
อันนี้กินทีเดียวก็ไม่ไหวนะคะ ราคา 125 บาท งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ
นะครับ อันนี้เป็นรอบพิเศษนะครับ เนื่องจากที่ไม่เห็นหน้าตาพวกเราเพราะว่าเราจะต้องการไม่ให้มีความ bias ในการชิมสินค้านี้เลยใช่ไหมครับสองท่านที่เหลืออยู่ข้างๆยังอยู่กันใช่ไหมครับ
พี่มองกล้องยังครับ พี่มองกล้องเลยครับเวลาพูด
กี่นิ้วครับกี่นิ้วกี่นิ้วกี่นิ้วโอเค
อย่ามา soft อย่ามา soft
ดูมันนม
ได้กลิ่นโอเค หนูชอบ อันนี้คือหนูชอบ
ขออนุญาตดมกลิ่นนะหอม หอมมาก
อืม
เออ
ละมุนค่ะละมุน
หอมมากชอบ
กินไปแล้วด้วย
วานิลา
มันเหมือน
เหมือนขนมเลยอ่ะ
เหมือนไอ้เนี่ยเหมือนลูกอมสมัยก่อนที่เป็นลูกอมแคลเซียมอ่ะ
อันนี้ถ้าแบบไม่ชิมนี่ให้10เลยนะเนี่ย
อืม
หอมมาก
มันมีความนมแบบกินง่ายอ่ะ
ใช่อร่อยนะ
เหมือนนมเปรี้ยวอร่อยเลย
เอออร่อย มีความมัน
กินง่ายอ่ะ
เออ แล้วก็กลิ่นโอเคอ่ะกลิ่นโอเคเลยแหละ
มีความรู้สึกเหมือนมีวานิลลาเลยนะแต่มันไม่มีอ่ะ
ใช่นิดเดียว
สรุปคืออร่อย
ถ้ารสชาติก็
ได้
รสชาติก็อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
แต่ว่าพอคำถ้าบอกว่าคำว่ากรีกเนี้ยก็คิดว่าน่าจะจืดกว่านี้ เพราะมันมีความหวาน
เออแต่นี่หวาน
อืม
กลิ่นก็เป็นแบบนั้นด้วย
เรื่องนี้โอเคเลยอ่ะอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
แต่เหลวๆเนอะโอ้โหซดเลยครับพี่มีเสียงซด
อันนี้อร่อยจริง
ASMR ครับพี่
หนูให้7
ทำไมให้น้อยล่ะพี่ให้9เลยนะพี่ว่ามันอร่อยนะ
มันมี feeling คืออันนี้ส่วนตัวพี่ เพราะว่าอันนี้ความรู้สึกว่าสมมติถ้าได้กินกรีกโยเกิร์ตอ่ะ
อ๋อ มันต้องไม่ใช่
มันต้องมีความแบบ ฉันจะรู้สึกสุขภาพนึกออกไหมคะ แต่อันนี้มันหวานแค่นั้นเอง
เออเออเออ
เจนให้8ค่ะ
อ่าผมชอบนะก็คือ มันกินง่ายนะให้ 8.5
ให้ 9.9 เลยนะเนี่ย อร่อยอร่อยเลยอ่ะ หอมทั้งหอม กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติก็อร่อยกินง่ายเลยอ่ะ
กินง่ายใครชอบแบบทางโซนวานิลานี่คือใช่เลย
พี่เอ็ม
อันนี้ให้6ไม่ชอบมันหวาน
ใช่แต่มันจะมาทางโซนหวาน
ผมติดเอาแค่รสชาติอย่างเดียวเป็นหลัก
ผมก็กินได้
รสตีไม่สด
ผมก็9กินได้
ชัดเจน
เส้นจะเป็นก้อนก้อนหน่อย เนาะมันดูก้อนเนาะ
ดูแบบ
เหมือนชีสเลยอ่ะต้องดมหน่อย
ดูดิ คือแบบ
อันนี้มันดูเปรี้ยวนะ
กลิ่นเปรี้ยวเข้ามาเลยจ้าชิมก่อนตักน้อยหน่อยดีกว่า
ดูมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นกรีกโยเกิร์ตในความรู้สึกของเรา
ใช่ค่ะ
เนาะ
อะไรเนี่ยโชเปนโชเปน โอ้โห กลิ่นรู้เลย ไม่กี่ก็กรีซแบบว่า
<laughs>
แน่ๆเลย
คือกลิ่นน่าค้นหา
โอ้โห พูดฟังแล้วดูดี
น่าค้นหาหมายถึงว่าน่าค้นหาว่ารสชาติจะเป็นยังไงต่อ
อันนี้เหนื่อยๆเนาะ
แล้วเวลาวนแล้วมันรู้สึกเหนื่อย
ใช่มันเหมือนมีแรงต้าน
เราดมกลิ่นก็อาจจะเบาจะเรียกว่ากลิ่นจะสู้เมื่อกี้ไม่ได้เนาะ
กลิ่นมันเบา
มันจะสู้กลิ่นที่ดมกลิ่นแล้วหอมเลยนี่กลิ่นเบาบางนิดนึง
อันนี้คือไม่หวานเลย
เปรี้ยวนำเลยมันเหมือนกับ
เฮ้ยหนูมีความรู้สึกเหมือนชีสเลยเนี่ย
ใช่มันคือโยเกิร์ตรสธรรมชาติมาก
รสชาติแล้วมีความเป็นชีส
ถูก
นี่ทานขนมปังอะไรเนี่ยหนูว่า
หรอมันเปรี้ยวนะ ขนมปังมันเปรี้ยวอ่ะ
โอเคกินได้
อร่อยอร่อยค่ะอร่อย
ไม่ใช่แบบ
ใช่แต่ถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวอาจจะไม่ชอบเนาะแต่เราชอบเปรี้ยว
ได้ค่ะมันคือ
กรีกโยเกิร์ต
แบบนี้ล่ะ
มีความกรีกโยเกิร์ตคือรสชาติจะมีความเปรี้ยวเนาะ
ใช่ใช่
มีความเปรี้ยว แต่ถ้ามองว่าเฮ้ยนี่มันสุขภาพ ก็สามารถที่จะกินได้เรื่อยๆนะ ถ้าไม่ติดรสชาตินะ แต่ก็
เจนไม่ไหว
คืออะไรวะ
เจนไม่ไหวจริง
มันไม่ใช่แค่ความเปรี้ยว มันมีความขม ที่ตอนปลายพี่กินได้ไหมกินได้ แต่ถามว่าแบบชอบไหมแบบ
ถ้ากินบ่อยๆถ้ากินบ่อยๆก็อาจจะต้องนั่นนิดนึง
แต่กินบ่อยๆอาจจะชินก็ได้นะคะ
ก็เป็นไปได้
อืม
มันมีรสเปรี้ยวเนาะมีติดเปรี้ยว
ขอเปรี้ยวขอทิชชู่ด้วย อันนี้ติดเปรี้ยวแล้วก็
อร่อยขนาดนั้นเลยต้องใช้ทิชชู่ช่วยเลยเหรอ
ปลายจะมีกลิ่นหมักของนมแล้วก็เหมือนมีความฝาด
ใช่
ใช่ไหมไม่รู้มีความฝาด
อืม
ที่ลิ้นหน่อย
เออรู้สึกเหมือนกันเลย
เนอะใช่ไหม
ลอก
รสหวานมันจะน้อยลงกว่านี้
มันเหมือนเป็นกลิ่นหมักที่ไม่ค่อยได้แต่งอะไรอ่ะ
ธรรมชาติ
ใช่
อันนี้แบบ natural เลยนะ
เปรี้ยวๆแบบดูธรรมชาติ
มีพี่ให้แปะ
ก็หนูให้แปะ
ใจตรงกัน
คือกินง่ายกินได้
ใช่ใช่ใช้ได้
แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบเฮ้ยอร่อยแบบ perfect ขนาดนั้นแต่ก็คือแบบเอ้ยสุขภาพกินได้ให้แปะ
ค่ะ
ถ้าให้ตามแบบเหมือนว่าแบบกรีกเนี่ยให้สูงแต่ถ้าแบบถามว่ารสชาติเนี่ยรสชาติหนูให้6
ตามความรู้สึกว่าเป็นกรีก Greek Yogurt กับความรู้สึกรสชาติ มารวมประมวลแล้ว 7.9
หู 7.9ด้วยอ่ะ หนูให้รสชาติ6แต่หนูให้ความเป็นกรีกเนี่ย9นะคะ บอกกับคนที่แบบว่าอยากจะกรีกอ่ะ9
ให้7
ก็7นะ
ก็7เหมือนกัน
อันนี้เนื้อก็โอเคนะไม่ถึงกับก้อนมากแล้วก็ไม่เหลวเกินไป
ใช่ไม่ได้เหลวขนาดดื่มได้แต่ก็ไม่ได้เป็นก้อนแบบโชบานี่เมื่อกี้
ใช่
กลิ่นไม่เปรี้ยวด้วย
กลิ่นโอเคนะกลิ่นกลางๆ
กลิ่นเป็นนมที่ดูอร่อย
texture ตัวนี้เหมือนไอศครีมวานิลา
จริงค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อกี้เราจะเห็นเป็นสีขาวๆแต่คราวนี้
อันนี้มีความเหมือนเป็นสีครีมนะ
สีครีมแล้วเรากินไอติมวานิลากันอยู่หรือเปล่า
ไม่ถูกอีก
อืม
คืออะไร เออคือผ่านไม่ผ่าน
หนูว่ามันกิน กลิ่นนะไม่เปรี้ยวแต่กินแล้วเปรี้ยว
ใช่
คือกินแล้วเปรี้ยวเลยแล้วก็คือแบบ ก็ยังมีกลิ่นนมตามมา
ถูกต้องเลยค่ะมันมาทั้งนมแต่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวตอนกลืนอ่ะ <laughs> จะบอกว่ายังไงดีมันไม่ได้กินแล้วเปรี้ยวแต่มันเปรี้ยวตอนกลืน
ไปไม่ถูกเลย
มันดูเหมือนมีความแบบว่า
อืม
ใส่เนยเหรอเขาไม่ได้ใส่เนยใช่ไหม
ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
ตอนสุดท้ายของจังหวะที่สองอะพี่มันจะแบบมีกลิ่น
มันคืออะไรวะ
กลิ่นดอกไม้ที่พี่ว่าอยู่ตอนสุดท้าย พอกินคำที่สามเนี่ยความขมเนี่ย
อ่ะ
ไปอยู่แบบเพดานอ่ะ
อ่ะเขา
ถึงไหมอ่ะ
ส่วนตัวนะฮะตอนที่ชิมเข้าไปมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนวานิลา
เฮ้ยจริง
อ่ะจริงๆพอผ่านลำคอนะพี่ตอนแรกอยู่ประมาณช่องปากพอกรีกโยเกิร์ตลงไปที่ประมาณสักลูกกระเดือกนะ
อืม จริง
<laughs> มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันขมขึ้น
อืม
เอ๊ะมันทำปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่า
ใช่
แต่ความรู้สึกว่าเอ๊ะการเป็นบรรยายเป็นคำพูดไม่ค่อยถูก
อร่อยไหม
โอเคนะ
เนื้อ
กลิ่นก็หอมเนาะ
เนื้อเหลว
เนื้อมันก็แบบ
ไม่รู้เหลวไม่เหลว
ก็สัมผัสแล้วก็กินง่ายนะ
อืม
รสชาติโอเคครับ
อันนี้จะไม่ค่อยหวาน
อืม
อันนี้จะออกไปทางเปรี้ยวๆ
มีความเปรี้ยวๆหวานๆนิด
ใช่นี่เหมือนโยเกิร์ตแบบ
ๆอืม
โยเกิร์ตธรรมชาติเลยอะ ตามท้องตลาดอะแต่ว่าอันนี้เน้นแบบไม่มีรสหวานเลย
เต็ม10ให้7
ให้8
เป็นคนใจดี
อร่อยอยู่กินได้
ให้9
โอ้
ชอบให้คะแนนเยอะในความพิเศษ
อ๋อ
ในความแปลกในความพิเศษ
ความพิเศษของเขาคือมันมีกลิ่นจุดนั้นจริงๆอะแต่ว่าความเป็นกรีกและการความเป็นกรีกหนูให้8ส่วนรสชาติ 6.5 ค่ะ
อ๋อ
เพราะมันเป็นความกรีกหนูก็นะ
อ่า
แต่หนูกินหมดนะบอกไว้ก่อน
เออ
ผมให้8ครับ
ผมก็ให้8นะ
มีกลิ่นมันๆขึ้นมาด้วยให้7ไม่ค่อยชอบกลิ่นท้ายเท่าไหร่
อ๋อกลิ่นท้ายมัน
มันใช่ไหม
มันไม่ดี
เนื้อก็เป็นก้อน
ก็นิดนึงแต่ไม่มาก
รู้เลยแหละว่าเข้มข้นล่ะ
อืม
กลิ่นก็ไม่มีกลิ่นนม
อืม
ชิมเลยครับ
อ๋อ texture ตัวนี้จะมีความ
โอ้
เหนียว
ใช่
มีความเหนียวนะฮะต่างจากโยเกิร์ตทั่วไปนะ กลิ่น
อืม เดี๋ยว
กลิ่นคือทำให้อยากรู้รสชาติอีกแล้ว
อีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
อันนี้เนิร์ด
อันนี้กลิ่นดีขึ้นมาหน่อย
กลิ่นแบบหอมเลยเนาะ
อืม
แต่สู้วานิลายังไม่ได้กลิ่นนะแต่กลิ่นหอม
อันนี้เนิร์ด
หอมเย็น
หอม
หอมหอม
อันนี้ฉีกไปเลย
ทำไมมันหวานอ่ะ
หวานแปลกๆด้วย
ใช่
หวานแบบแปร่มๆแล้วไม่เปรี้ยวด้วย
ถูกมันไม่มีเปรี้ยวเลยเดี๋ยวนะเขาใส่อะไรเข้าไปให้มันปรุงรสหรือเปล่ากลิ่นมันแบบละมุนละมุน
ใช่
ไปอ่ะ
กินง่าย
เออ
ส่วนตัวคือกลิ่นกับรสชาติ รู้สึกไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันกลิ่นเหมือนจืดๆแต่ว่ารสชาติเป็นทางหวานหวานหวานที่แปลกนะ หวานที่แปลก
ส่วนตัวเจมไม่ชอบ
ของผม
ตรงไปไหมอะขอโทษที
ของผมก็ไม่ค่อยคุ้นปกติเป็นคนชอบ ถ้ามีความหวานก็ชอบนะแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้น
วันนี้
บอกไม่ถูกพี่
เบื่อเบื่อเบื่อ ใครยอมลงใครยอมลง
ใครบิวเพื่อน
ไปไม่ถูกเลย ผม
ไม่กล้ากินเลย
เครียดเลยเพื่อน เอาเพื่อนเครียดเลยใครครับทำเพื่อนเครียด
อีวอนค่ะ
ผมไม่กล้าชิมเลยครับคุณครู ทำไม เพื่อนผมก็ข้ามไปหรือยังครับ ทำไมดูเงียบไป
กินเสร็จแล้วพี่
เขาโอ้โอ้โอ้อยู่
ไม่อันนี้ส่วนตัวไม่ชอบเลย
ผมตกใจเลย เอาเพื่อนเหวอเลย
อันนี้ไม่ค่อยชอบอ่ะอันนี้ความรู้สึกเหมือนกลิ่น
มันเหมือนกลิ่นมันแต่งมากเกินไป
มันจะดูไม่ค่อยมันจะดู ไม่ค่อยใกล้เคียงความเป็นโยเกิร์ต
แล้วรสชาติ
อาจจะมีรสปรุงเยอะเนาะปรุงเยอะรสเยอะ
ตอนกลืนก็เหมือนกลืนยาเด็กหรืออะไรนิดหน่อย
ทำไมผมไม่รู้สึกเลย
อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวพี่
กินได้นะแต่ว่า กินหมดได้เลยเนี่ย
อันนี้กินยากรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบ
อันนี้ ให้9เลย
จริงเหรอ
จริง
พี่ให้6.5ได้ไหมอ่ะรู้สึกว่า โยเกิร์ตมันต้องเปรี้ยวนิดๆนะเปล่าวะทำไมมันไม่เปรี้ยวอ่ะ
เรามีความชอบที่แตกต่างกัน ขอให้เปรี้ยวหักคะแนน
ให้เท่าไหร่ หนูให้คะแนนเท่าไหร่
หนูให้ความเป็นกลิ่นหนูไม่ให้ค่ะแต่ความรสชาติหนูให้ หนูจะโหดไปไหมอ่ะถ้าหนูจะให้แค่4
ส่วนตัวให้มากกว่าน้องเจมนะครับก็ให้ 4.1
อันนี้ก็ ให้5
อันนี้ให้4อ่ะ
อันนี้ให้5
อันนี้ให้7นะ พอได้
ไม่ชอบรสชาติที่มันแต่งเข้ามา มันเพี้ยนๆยังไงไม่รู้
มัน
เขาไม่ได้แต่งอะไรเลย
หรอเขาไม่ได้แต่งอะไรเลย
ไม่ได้แต่งเลยเหรอ
แสดงว่าจิตเราปรุงแต่งล้วนๆเลย
คือความเปรี้ยวก็ไม่ค่อยแทบจะไม่มีเลย แล้วก็
มันกลางๆหมดเลยเนาะรสชาติก็กลางๆ
กลิ่นก็เบาๆจางๆแล้วก็ตอนกลืนก็ มันมีกลิ่น มันเป็นรสที่เหมือนกลืนอะไรเข้าไปแล้วมันไม่ค่อยโอเค
กลิ่นมันรสชาติเอาความรู้สึกตอนกินมันอาจจะแบบกินยากรู้สึก
ก้อนเชียว
คุณพระนึกว่าตักเนยขึ้นมา คือแบบ
เหมือนชีสเลย
โอ้ อันนี้คือนั่นเลยเนาะ แบบ
นี่ไอติมชัดๆเลยอ่ะ
เนื้อแน่นมากเลยอ่ะ อันนี้นี่ไอติมชัดๆเลยอ่ะ
ต้องกินนี่
อืมนี่จะเหนียวเหนียว
อื ม
อันนี้กลิ่นเบาเนาะ
กลิ่นเบาเหมือนแบบ กลิ่นเบาเหมือนอันก่อนนู้นอ่ะ
แต่ได้กลิ่นตุดๆแต่ได้กลิ่นตุดๆแต่ได้กลิ่นตุด
เมื่อกี้พี่ตดเมื่อกี้พี่ตดพอไม่ตด
ๆ
เมื่อกี้ก็ทีนี้
มันเหนียว
อร่อย
อื้อหื
ทำไมอ่ะไม่อร่อยเหรอ
อ เหมือนคุณกินอะไรที่แบบ เฮ้ย
ไม่คืออะไร
สุขภาพไปหรือเปล่า สุขภาพไปหรือเปล่า
มีความเป็นกรีกกรีก มีความเป็นกรีกอะ แต่ไม่แต่ไม่ได้แย่นะเพราะมีความเป็นกรีกส่วนตัวนะถ้าเทียบกับตัวเมื่อกี้คือ
อื ม นี่กรีก
รสชาติประมาณเนี้ยผมโอเคกว่า มัน เปรี้ยว แต่ก็กินได้ ส่วนตัวกินได้ แต่เพราะอาจ ดูหน้าน้องเจดูหน้าน้องเจ
มาเบา ส่วนตัวหนูไม่ได้อันนี้มันไม่ได้อะ
ไม่ได้ ไม่ได้ แต่พี่อาจจะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้มันจืดๆเนาะ
อ่ะฟังเลย
ฝาดๆด้วย
อันนี้กินยากมาก
ไม่เขามองไม่เห็นแล้วครับกินยาก
แต่กิน
คือต้องบอกว่ารสชาติมันไม่ค่อยมีนะ เหมือน
มันมีความเปรี้ยว
เหมือนกินชีสเปล่า
อืม
7
จริงเหรอเอ้ยแต่เราพี่ว่ามันโอเคนะ
พี่มีรสนิยมยังไงเนี่ย
มันมีความเป็นนม มีความเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่าเนื้อมันจะแน่นๆอ่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่นมเปรี้ยวไปเลยไงมันคือโยเกิร์ตอ่ะ
อ๋อ
เออมันคือโยเกิร์ตแบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย
เข้มจริงอันเนี้ยค่ะคุณผู้ชมใครชอบความเข้ม
ใช่ใช่ ให้เก้าเลยก็
ก็จะให้ประมาณ 8.7
โอ้โห
อืม
ยากเหลือเกินอันนี้
ให้ไปเลยตามความรู้สึก
ให้
ร้องไห้ร้องไห้
ให้3
ๆถ้ารสชาติก็สัก6แล้วกัน
อืมใช่
อ่ะเหมือนกันหมดอีกแล้ว
ไม่ผมว่าไม่ผมว่าของผมอะผมว่าให้5แล้วกันมันไม่ค่อยมันไม่มีรสอะไร
อ่า
ถ้าพูดถึงความอร่อยนะ
อันนี้เอาแบบ feeling เลยนะก็คือถ้าให้เลือกในตัวนี้คงไม่เลือกกิน
อืม
มันกินยากมันกินยาก
กินยากครับ
กินยาก ขอให้ห้า
แล้วโอเคโอเค
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะพี่ที่เราหาซื้อมาแล้วก็เลือกมาชิมให้เพื่อนๆลองดูนะคะก็จริงๆก็ไปซื้อแล้วแต่ความชอบเลยแต่สุดท้ายที่กรีกโยเกิร์ตมีประโยชน์จริงๆถ้าไปอ่านดูนะคะจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยมีผลต่อสุขภาพมากๆเลือกได้ตามความชอบ
อืม มาก ใช่ค่ะแล้วก็มีผลกับภูมิต้านทานเราด้วยเออ
ใช่ใช่ใช่เลือก ตามความชอบความโอเคหวานไม่หวานตามรสนิยมนะคะ แล้วครั้งหน้าค่ะพี่ฝน
ครั้งหน้าเราก็จะทำให้เห็นว่านมเนี่ยมันสามารถไปทำเป็นโยเกิร์ตได้ แล้วก็ไปทำเป็นเวย์โปรตีนได้ด้วย
ไอ้ส่วนที่น้ำที่เราคัดทิ้งไปเนี่ย เขาก็เอาไปผลิตเป็นเวย์อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะหยิบเวย์ในแต่ละยี่ห้อในท้องตลาดที่หาซื้อได้ง่ายมาให้ชิมด้วย
เปรียบเทียบแล้วก็มันมีประโยชน์ยังไง ได้ผลกับสุขภาพยังไงโปรดติดตามคลิปหน้าเลย
ได้ค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ